โอเค สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำนะครับ Indicator ตัวใหม่ที่ชื่อว่า CGA Gold Entry นะครับผม Indicator ตัวนี้นะครับจะใช้สำหรับ Trading View นะครับ แล้วก็ชื่อก็บอกอยู่แล้วนะครับ ใช้สำหรับคู่ทองนะครับ Indicator ตัวนี้นะครับจะช่วยนะครับเทรดเดอร์มือใหม่นะครับที่ยังไม่ค่อยกล้าเข้าออเดอร์นะครับ ก็จะมีนะครับจุด sell จุด buy ที่ชัดเจนแล้ว ที พี เอส แอล ที่ชัดเจนนะครับ ที พี หนึ่งนะครับกับ เอส แอล จะอยู่ที่ หนึ่งต่อหนึ่ง นะครับ อาร์ อาร์ หนึ่งต่อหนึ่ง นะครับ แล้วก็ ที พี สอง กับ เอส แอล จะอยู่ที่ อาร์ อาร์ หนึ่งต่อสอง นะครับ ก็นะครับ ณ ตอนนี้ก็ได้มี position buy ขึ้นมานะครับ ผมก็ได้เข้า order buy ไป หนึ่ง ไม้นะครับ แล้วก็ตั้ง เอส แอล ที พี ก็ตามระบบเลยครับผม ก็ผมก็ตั้ง ที พี สอง เลยนะครับ แล้วก็ เอส แอล นะครับ ก็ Time Frame นะครับอยู่ที่ เอ็ม สิบห้า นะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าจะไป ที พี สอง หรือเปล่านะครับ ไม่งั้นนะครับ ที พี หนึ่ง นะครับ เดี๋ยวเราลองดูซิว่าพอกันหน้าทุนได้หรือเปล่า ถ้ากันได้เราก็จะกันหน้าทุนแล้วถือยาวๆถึง ที พี สอง กันเลย โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันครับ โอเคครับผม ตอนนี้ก็โดน ที พี หนึ่ง เป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เด้งลงเลยนะครับ แปลว่านะครับ ที พี หนึ่ง อาจจะมีนัยสำคัญอยู่นะครับ ก็ต้องระวังนะครับ ถ้าจุดนี้นะครับ กันหน้าทุนได้กันหน้าทุนนะครับ แล้วก็สามารถถือต่อได้นะครับ ผมแนะนำนะครับ ก็ถ้ากลับไป retest ที่ ที พี หนึ่ง ก็ใครจะเก็บก็เก็บได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมดูก่อนนะครับ ถ้ามันเบรกขึ้นไปแรงนะครับ ก็อาจจะถือต่อนะครับ แต่ถ้าค่อยๆทำตัวขึ้นไป ผมอาจจะเก็บที่ พี พี หนึ่ง เลยนะครับ ก็ปิด profit กันสวยๆนะครับ หน้าประมาณ เจ็ดร้อย กว่าจุดครับผม เดี๋ยวมารอดูกันนะครับ ว่าจะกลับขึ้นหรือไปไปหรือเปล่านะครับ ไม่งั้นนะครับ อาจจะมาโดนหน้าทุนนะครับ ถ้าโดนหน้าทุนก็แนะนำนะครับ ควรปิดไม้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวหาจังหวะเข้าใหม่ดีกว่านะครับ เราไม่ได้ไม่เสียอะไรนะครับ ผมเก็บกระสุนไว้รอออเดอร์หน้าดีกว่านะครับ โอเค ไม้นี้ก็สวยๆเลยนะครับ มีแนวโน้มนะครับ ที่จะไป ที พี สอง สูงมากนะครับ รอลุ้นอีก ห้า นาทีนะครับ แท่งเทียน เอ็ม สิบห้า นะครับ จะปิดนะครับ ถ้าไส้เทียนนะครับ ปิดเหนือ high เก่าได้นะครับ จะสวยมากเลยนะครับผม แต่ถ้าปิดนะครับ ต่ำกว่า high เก่านะครับ มีแนวโน้มที่จะกลับมาหน้าทุนสูงนะครับ แต่ถ้าปิดเหนือมีแนวโน้มที่จะไป ที พี สอง สูงมาก ตอนนี้ก็กันหน้าทุนเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ไม่ได้ไม่เสียอะไร โอเคครับ แท่งเทียนได้ปิดเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เหมือนจะยืนเหนือนิดนึงนะครับ แต่มันเฉียวเฉียดมากเลยนะครับ มีโอกาสนะครับที่จะกลับมาสูงมาก แล้วก็ไปต่อสูงมาก โอเคครับ เราก็ได้ปิด Profit ที พี หนึ่ง เป็นที่เรียบร้อยนะครับ สามร้อยห้าสิบ เหรียญชิวๆนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็เข้าตาม indicator เลยนะครับ ถ้าใครสนใจ indicator ตัวนี้นะครับ ก็เข้ามาพูดคุยทักทายนะฮะ add Line add Facebook เรากันมาได้เลยนะครับ ก็พร้อมจะให้คำปรึกษาทุกเรื่องนะครับผมก็วันนี้นะครับ ก็ลาไปก่อน เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ